โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่อง การประยุกต์ใช้ในโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับจำนวนนะคะ ก็คือเอ่อก่อนหน้านี้เราเป็นจำนวนเชิงเส้นสองตัวแปรใช่ไหม แต่ตอนนี้คือเราจะเข้าโจทย์ปัญหา นะคะ เอามาประยุกต์นะ โอเค ข้อแรกเลยนะคะ สามเท่าของจำนวนที่หนึ่ง น้อยกว่าสองเท่าของจำนวนที่สองอยู่สิบสี่นะคะ และดูลูกฟังคำว่าและเนาะ และเนี่ยก็คืออีกประโยคหนึ่ง เก้าเท่าของจำนวนที่สองน้อยกว่า สิบหกเท่า ของจำนวนที่หนึ่งอยู่สิบสอง จงหาจำนวนทั้งสองนี้ ลูกก็มาวิเคราะห์ดูว่าโอเค เราเนี่ยจะให้อะไรเป็นอะไร เราก็บอกว่าให้ x solution ก่อนเนาะ ให้ x เนี่ยแทน จำนวน ที่หนึ่งให้ y แทน จำนวนที่ สองลูกต้องวิเคราะห์เนาะ สามเท่าของจำนวนที่หนึ่ง อ่าน้อยกว่าสองเท่าของจำนวนที่สองอยู่สิบเก้านะคะนั่นมันหมายถึงว่า อ่า เอ่ออยู่สิบสี่พูดผิดเนาะอันนี้คือสิบสี่นั่นมันหมายถึงว่าอ่า สองเท่าของจำนวนที่สองเนี่ยมันจะมากกว่าสามเท่าของจำนวนที่ หนึ่งใช่ไหมคะอยู่สิบสี่ดังนั้นน่ะถ้าเราวาดรูปจริงๆนะคะอันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวครูพาวาดรูปด้วยไม่รู้ว่าจะออกมาสวยหรือเปล่านะจำนวนที่หนึ่งเนี่ยเราเราเราเป็นสามกล่องใช่ไหม โอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครูจะให้เป็น จำนวนที่หนึ่งก่อนนะเขาบอกว่าสามเท่าของจำนวนที่หนึ่งอ่า สามเท่าแล้วก็สามกล่องเนาะ ไม่เท่ากัน น้อยกว่าสองเท่าของจำนวนที่สอง ทีนี้จำนวนที่สองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ลูกก็สามารถ สองเท่าของจำนวนที่สองอยู่สิบสี่ใช่ปะ เราก็อาจจะวาดประมาณนี้ สองเท่าของจำนวนที่สอง เนี่ยอยู่สิบสี่ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหนึ่งเท่า อันนี้จะเป็นสองเท่าสองเท่าของจำนวนที่สองอยู่สิบสี่ดังแสดงว่าส่วนนี้ที่มันเกินมาเนี่ยก็คือสิบสี่ใช่ไหม ดังนั้นน่ะ <coughs> ลูกต้องมาดูว่า แต่ละกล่องอ่ะ มันได้เท่าไหร่ มันไม่ใช่นะนี่ อ่า